สวัสดีครับคุณภัทรวรรณนะครับ
ค่ะ จากบริษัทเบอร์ด้าค่ะก็คือเป็น publishing company เนาะทำเกี่ยวกับพวกนิตยสารสื่อสิ่งพิมพ์อะค่ะเราจะมี department หนึ่งที่มันจะดูเป็นเหมือน creative agency ด้วยทีนี้ตัวตำแหน่งที่จะมาหาค่ะก็คือจะมาลงในตัวของ
ครับ เล็บครับผม
creative agency department นี่แหละชื่อว่า Head of Personal Branding
Head of Personal Branding
Personal Branding ใช่
ครับคุณภัทรวรรณบริษัทตั้งอยู่ที่ในพื้นที่ไหนครับ
เดี๋ยว
สาทรค่ะ
อยู่ที่สาทรนี่เองนะฮะเดี๋ยวลองมาดู
งั้นเดี๋ยว ให้ทางคุณภัทรวรรณอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงคือความยากของตำแหน่งนี้คือยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ต่างจาก branding ทั่วไปหรือเปล่า
คือจริงๆ คนนี้ค่ะเราต้องการคนที่ได้ภาษาด้วยเพราะว่าไอตัว department เนี้ยคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยจะเป็นต่างชาติเนาะเป็นชาวอังกฤษทีนี้เวลาทำงานนะคะเขาจะต้อง fluent ทั้งไทยและอังกฤษเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็จะมีทั้งต่างชาติด้วยแล้วก็มีทั้งคนไทยด้วยเพราะฉะนั้นเวลาทำงานก็จะต้องเหมือนทำ
ครับ
pitching present อะไรพวกนี้ค่ะก็ส่วนใหญ่จะทำเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัว
อืม
branding เนี่ยค่ะก็อยากได้คนที่แบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับพวกทำ
ครับ
PR strategy หรือว่า brand marketing หรือว่าดูเป็น
ครับ
personal branding มาหรือว่า corporate branding ก็ได้
ชื่อน่าจะกว้างขึ้นแหละ ทีเนี้ยเดี๋ยวทีมงานจะพิมพ์พวกชื่อที่เกี่ยวข้องไปให้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าใช้ personal branding มันจะเป็นชื่อเฉพาะนิดนึง แต่ทีเนี้ยของคุณภัทรวรรณผมคิดว่าโจทย์หลักๆความยากอาจจะเป็นเรื่องภาษา อันนี้คือชื่อที่ทางทีมงานเราพิมพ์เพิ่มให้นะครับ แล้วก็พอเรา
ครับ
ค่ะ
พิมพ์พวกที่เป็น branding ทั่วๆไปเข้าไปเนี่ย จะเห็นว่าด้านล่างมันจะขึ้นแนะนำขึ้นมาแล้วจำนวนมันจะเจอเยอะขึ้น
ครับ
ทีนี้ถามเพิ่มเติม
ครับ
ถ้าเป็นในส่วนของอย่าง Marketing Manager เดี๋ยวเราเลือกไปด้วยดีไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ keyword เป็นพวก branding
อ่าได้ได้
กรอบ จากที่ทีมงานใส่ไว้ให้อะครับ Brand Manager Corporate Brand Branding เนี่ยเหล่านี้น่าจะอยู่ในที่ต้องการด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเลเวลไหนนะครับ
เป็น level manager ค่ะเงินเดือนมันจะอยู่ประมาณแบบ 80K
ได้ครับ งั้นเป็น Marketing Manager โอเค อันอื่น Business Development Manager ถ้าเป็นสาย Marketing เอาด้วยไหมฮะ อาจจะเลือกไว้ให้
ก็ได้ คือจริงๆ คนเนี้ยมันจะค่อนข้างทำ full loop อะค่ะ ก็คือเขาจะต้องทำตั้งแต่
ครับ
pitching เลย แล้วก็ดูว่าเราจะสร้างภาพลักษณ์องค์กรให้กับลูกค้ายังไง จนถึง
โอเค
ขนาดว่าดูพวก cost พวกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
โอเค ได้ครับ งั้นเดี๋ยว
อืมต้อง control cost ด้วย
เราเลือกชื่อประมาณนี้ผมคิดว่าจำนวนได้เยอะ step หนึ่งทีเนี้ย
ครับ
keyword คือเข้าใจว่าถ้าเป็นตำแหน่งนี้ผมเผื่อท่านอื่นนะครับ คือ full loop บางทีเราอาจจะไม่ต้องใส่ทุกเนื้องาน แต่เราจะเน้นไปที่ตัวเนื้องานหลักดีไหมครับน่าจะเป็นเรื่อง
หลักครับ
branding
อ่า branding
จะได้โฟกัสได้ชัดขึ้นด้วยนะครับครับ
เรื่อง ทีนี้สไลด์ลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับทีมงาน
ครับ
พอเราพิมพ์เรื่อง branding brand management ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี
ครับ คำแนะนำ keyword แนะนำใช่ไหม
ใช่ keyword แนะนำมีอันไหนที่ใช้ได้บ้างไหมครับ
ครับผม
ด้านล่าง brand development ด้วยได้ไหมครับ
อืม อ่าได้ค่ะ
Brand
brand development channel development ก็พอได้
brand
เพราะว่ามันพอ develop brand แล้วมันก็ต้องดูว่าจะต้องแบบสื่อสารไปกับ channel ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เดี๋ยว channel development ไปด้วย โอเค แล้วก็เบื้องต้นพวก
ครับ
brand strategy brand marketing อะไรแบบนี้ผมเติมไปให้ด้วยดีไหมครับ
อ่าค่ะ
นะฮะ โอเค นะฮะ brand advertising อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่า keyword ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราไปกรองเรื่องภาษาอังกฤษกันนะครับ
ได้เลย
อยากได้เลเวลที่เป็น 80K up อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรากรองเงินเดือนด้วย
แล้วมากรองอีกทีหนึ่งครับผม
ทีนี้step หนึ่งแจ้งนิดนึงเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ
ครับ
1,500 กว่าท่านเนี่ย ชื่อตำแหน่งต้องเป็นหนึ่งในชื่อที่เราเลือกไปนะครับ
ครับ
และต้องมี keyword นะครับแน่ๆนะครับอย่างเช่นคนนี้เขาเป็น
ครับ
Assistant Product Marketing Manager แต่เขามีเรื่อง Branding Effective Branding in Action อ่ะเดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
Marketing Manager คนนี้ดูเรื่อง Brand Management เดี๋ยวลองคนถัดมานะครับคนนี้ชื่อภาษาไทยผู้จัดการฝ่ายการตลาด
ครับ
Online Branding Digital Era นะฮะสไลด์ลงมาอีกนิดนึง โอเค Internal Branding นะครับ Branding Tools Wording เอาเฉพาะชื่อกับ
ครับ
Keyword น่าจะประมาณนี้น่าจะตรง step หนึ่งนะครับคุณภัทรวรรณ
ค่ะพอได้อยู่
เดี๋ยวไปกรองต่อซีเรียสสุดภาษาภัทรวรรณอันนี้ขอ fluent เลยใช่ไหมฮะที่แจ้งตอนต้น
ใช่ก็ควรจะแบบอ่ะโทอีกก็ควรจะเกิน700อ่ะ
โอเค ถ้า TOEIC ขอเป็น 700 แล้วก็
600 ครับ
เดี๋ยวอันอื่นเดี๋ยวเราออกนิดนึงแล้วก็เลือกคะแนน TOEIC ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมติ๊กคะแนนด้วยนะฮะทีมงาน
ครับ
แล้วก็ถ้าขออังกฤษ fluent ผมแนะนำจะให้เลือกคนที่จบจากต่างประเทศหรือจบนานาชาติมาด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ส่วนระดับความชำนาญอาจจะเป็นดีเยี่ยมเลยแล้วกัน ดีเยี่ยมเท่านั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์ ถ้าติ๊ก 3 อันแบบนี้แปลว่า 1 ใน
ครับ
3 ก็ได้นะครับ คืออย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะจบนอกแต่ไม่ได้ใส่คะแนน
ครับ
TOEIC มา หรืออาจจะใส่คะแนน TOEIC มาแต่ไม่ได้จบนอกนะครับ เพราะฉะนั้นติ๊กแบบนี้จะดีกว่า
ครับ ครับ
นะคนแรก Marketing Manager คนนี้จบ ABAC นะครับ แล้วก็เงินเดือน
คิด
70K Brand Management นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูคนที่ 2 คนนี้เป็น Brand Manager เลย
ครับ
Branding เหมือนกันนะครับ เงินเดือนประมาณนี้นะจบโท คนนี้จบโทด้วยเดี๋ยวลองดูคนนี้ Sales and Marketing นะฮะดูเรื่อง Brand Management
keyword เดิมที่เราเซตไว้ก็ยังคงมีอยู่นะครับเพียงแค่เมื่อสักครู่นี้เรามาเพิ่มในเรื่องของภาษาเข้าไปนะครับว่ามีผลคะแนนหรือว่ามีการจบต่างประเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้ได้ข้อมูลที่ชัดขึ้นนะครับตำแหน่งนี้
อืม
Marketing Manager นะครับ
คุณพัทวันดูแล้วเป็นไงบ้างฮะหรืออยากกรองตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้ากรองขอประสบการณ์แบบสักแบบ5 ปีขึ้นไปอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้
ประสบการณ์5ปีขึ้นไปได้เลยนะ
จะกรองเป็นอายุก็ได้นะครับ หรืออยากได้เป็นประสบการณ์ก็ได้นะฮะอันนี้ใครที่ประสบการณ์ไม่ถึง
ครับ
5 ปีก็จะตัดออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ 300 นิดๆนะครับ บวกกับทักษะภาษา
ครับ
จริงๆ จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเงินเดือนนะครับคุณพัทรวันถ้าอยากการันตีแบบเลเวลสูงเราใส่เงินเดือนด้วยดีไหมฮะ
ครับผม ลองได้ใช่
ก็ได้ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ดีครับ
เอาต่ำสุดสัก60ไปก็ได้ค่ะ
ต่ำสุด 60 นะครับเผื่อจะได้ตัดคนที่อาจจะเป็นเลเวลที่เป็น junior หน่อยออกไปนะครับ หรือถ้าคุณพัทรวันไปทำเองนะครับ สามารถไม่ต้องกรองประสบการณ์ก็ได้ แล้วถ้าสมมติเราตีซะว่า 60 เขาน่าจะประสบการณ์
อืมอืม
ครับ
ถึงแล้วใส่แค่เงินเดือน
ครับ
นะครับอย่าง
ลองมาแล้วเหลือประมาณ240กว่าท่านนะครับ
คนแรกยังอยู่นะครับ เพราะว่า 70K นะฮะคนนี้นะฮะ
ครับ
Marketing Manager เหมือนกันนะครับ
ครับ
Branding นะฮะ
Branding ครับ
อย่างคนนี้100กว่า K นะฮะ มีเรื่อง branding อยู่นะครับ เดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดนึงครับ marketing manager นะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
branding นะครับ marketing communication ประมาณนี้ฮะนะฮะ ของคุณภัทรวรรณคิดว่ามีตรงไหนอยากเพิ่มเติมอีกไหมครับ
จริงๆ ถ้าใส่แบบไอตัว ตรง keyword ให้ใส่แบบว่าเหมือนเป็น project management อะไรพวกนี้ด้วยได้ไหมคะคือเขาต้องแบบเคยทำโปรเจกต์มาอะไรอย่างเงี้ยต้อง manage project ได้อะ
เพิ่ม ได้ครับ
มี
ได้ฮะได้ฮะ
คำนะเป็น Project Management เข้ามาเพิ่มนะครับใน
เพิ่ม project management ด้วยก็ได้ครับ
ครับ
แต่ concept ของ keyword มันจะเป็นหรือนะครับคืออย่างตอนนี้เราใส่ไปบ้างหลายคำมันอาจ
อืมอืม
ครับ
จะจับคำใดคำหนึ่งมาแต่เมื่อสักครู่เราเกี่ยวกับ branding มันก็จะมากับ branding นะฮะ
ครับ
คุณบุญยฤทธิ์ถามมาในคอมเมนต์นะฮะการ search ใน JD ระบุลักษณะหน้าที่ได้ครับคือจริงๆ keyword ถ้าไม่ใช่คำที่กว้างไปแล้วใส่อะไรก็ได้นะฮะเช่นสมมุติหาเซลล์แล้วต้องออก quotation เป็นนะครับใส่คำว่า quotation ก็ได้นะฮะ
ครับ
สามารถทำได้เช่นเดียวกันตอนนี้เดี๋ยวดูผลลัพธ์นิดนึง300ขึ้นมานิดนึงครับ
39ครับผม
นะครับก็จะ
มีทั้ง Brand Management นะครับมี Project Management ขึ้นมาในท่านที่2นี้
นะฮะทีนี้เรื่องภาษาเนี่ยมันจะต้องอยู่ข้างในนะครับจริงๆหรือทีมงานเราลองกดให้ดูก็ได้นะครับคนนี้ลองจิ้มเข้าไปให้ดูข้างในนิดนึงครับเพราะว่าเรื่องภาษาเดี๋ยวฝากคุณพัทวันอาจจะเข้าไป
ครับ
screening เองทีแต่จริงๆตัวกรองมันจะเป๊ะอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดนึงนะครับคนนี้ไม่ได้จบนอกหรือจบอินเตอร์แปลว่าน่าจะจับจาก
ครับ
TOEIC
ครับ
อย่างคนนี้ TOEIC 700พอดี
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใส่ฟิลเตอร์ด้านนอกเรื่องทักษะภาษาก็ไม่ต้องกังวลทีนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องฝากไปดู detail เนื้องานอีกทีหนึ่งแต่คุณพัฒวันโดยรวมผลลัพธ์กับวิธีการผมคิดว่าประมาณนี้ happy หรือยังครับ
ก็คิดว่ามันละเอียดกว่าอีกเว็บหนึ่งมีความละเอียดกว่า
นะ
ก็อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันนะฮะก็ของเราก็จะมีข้อดีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นวิธี
ครับ ครับ
guideline นะครับฝากคุณพัฒวันลองไปกรองไปบิดวิธีอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็
ครับ ครับ ใช่แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับว่าเทคนิควิธีการในการค้นหาตำแหน่งงานประมาณนี้เผื่อว่าหลายๆคนกำลังมองหาอยู่ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณคุณพัฒวันนะครับสำหรับเคสดีๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ในเรื่องของทักษะภาษาเมื่อสักครู่ผมอาจจะให้ทีมงานติ๊กหลายอันนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือใครบอกว่าโฮ้ยต้องมี
ครับ
TOEIC เท่านั้นก็ติ๊กคะแนนสอบอย่างเดียวก็ได้มันก็จะมีคนที่เป็น
ครับ
TOEIC คะแนนถึงชัวร์นะครับ
ใช่